ดูนี่นะ สมมติว่า นี่มันนี่ เปิดเห็นเต็มจอไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นตรงไหม
ไม่เห็นต้องเอียงขึ้นมาอย่างนี้
อย่างนี้เห็นใช่ไหม
ค่ะ
อย่างนี้นะสมมติว่านี่คอร์ด C นะ นี่นะ
ค่ะ
ตัว C เนี่ยมันเป็นตัวโหมดคือเป็นตัวหลักคือคอร์ด C ในคอร์ดทุกคอร์ดเนี่ยมันต้องประกอบไปด้วย1 3 5รู้ไหม1 3 5สมมติคอร์ด C นะครับ C ก็เรียกว่าโดนะอ่ะโดเรมีฟาซอนลาที ทีคือตัว B โดคือ C โดคือตัว C เรคือตัวคอร์ด D D มีคือตัว E โดเรมีมีคือตัว E โดเรมีฟาก็คือ F ซอนก็คือ G ก็ตามตัวเลยซอนก็ตัว G อ่ะแล้วก็โดเรมีฟาซอนลาก็คือ A แล้วก็ T อ่ะ T ทอทหาร T ก็คือ
B
B โดเรมีฟาซอนลา T นะก็เป็น6ตัวโดเรมีฟาซอนลาที7ตัว งั้นในหนึ่งคอร์ดเนี่ย จะประกอบด้วย1 1 3 5เป็นสากล1 3 5เรามาดูนะทุกเพลงเนี่ย ทุกครั้ง เห็นว่าเนี่ยนี่คือคอร์ด C โดเรมีต่อไปแสดงว่าตัวมี ตัวที่สองสาย5เห็นว่านี่ก็คือตัว E
ขยับเข้ามาหน่อยได้ไหมคะ
อะไรนะ
ขยับเข้ามาหน่อยมันไม่เข้ากล้องค่ะ
เดี๋ยว กับใจยัง นี่นะ จริงๆแล้วต้องแนวตั้งมันให้แนวนอนถึงจะเห็นนะนอนได้ไหม
ได้เลย
เป็น นอนไม่ได้เลยนอนแนวนอน
หมุนหมุนหมุนหน้าจอหมุนให้มันใช่ใช่ค่ะ
ได้ไหม
ได้
ได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเค แล้วก็หมุนด้วย อย่างนี้นะโอเค อย่างนี้สมมติ โดเลยเห็นไหมโดแล้วนะ สมมติว่าคอซีอย่างเงี้ย สมมติว่าเปลี่ยนโดเห็นไหม ตัวนี้ก็คือตัวมี1 1 2 3โดเรมี ฟาโซเรากดโดโด มี เห็นป่ะ คอร์ด G สายปักเขาเป็นตัว G คอร์ด3อันที่3เป็นตัว G โดเร นี่คือ major C major ถ้า C minor แสดงว่าตัวที่3จะต้องเป็นครึ่งเสียง คอร์ดอะไร วันนี้สอนเท่านี้พอนะ สอนโดโด อันนี้ไว้คราวหน้าเรื่องคอร์ดจะสอนเรื่องสเกล อะไรเงี้ยแล้วแต่ สอนวันนี้สอนอย่างนี้ก่อนให้ไปรู้โครงสร้าง สมมุติว่า ดีๆส่งคอร์ด C เป็น seven seven ก็นับเหมือนกันโดเรมีฟาซอนลาที โดเรมีฟา เซเว่น เนี่ยมันก็เป็น เนี่ย ต้องไล่ตามนี้หมดเอาแค่นี้ก่อนเอานี้นิดนึง อันนี้ก็เราเป็นฟอไปคอร์ด G กีตาร์เปลี่ยนอีกใช่ไหม เนี่ย อีกที จับได้อย่างนั้น เราไปสายบนสุดเนี่ย D อันที่สอง D เห็นไหม อันที่สาม ตัว คือทั้งหมดที่กดไปเนี่ย มันจะมีสามเสียงเอง ซอนก็เป็นตัวหนึ่งเรานับซอนนะซอนลา ซอนลาทีแสดงว่าตัว B ที่ซอนแล้วก็ตัว B แล้วก็ ซอนลาทีโดเลแสดงว่ามีตัวเลสามตัว135จำไว้นะ135ทุกคอร์ดไล่ไปเหมือนกันหมดทุกคอร์ดนี่คือ major ถ้าเป็น minor เห็นไหม C minor เราจับเนี่ย ก็คือ C เป็น C ธรรมดา พอ minor ปุ๊บแสดงว่าตัวที่สามขึ้นเสียง แสดงว่าโดโดเรมีมีต้องเป็นมีแฟลต เนี่ย เห็นป่ะ แต่ก็เป็น minor นี่โครงสร้าง ค่อยๆเรียนมาทีละนิดละนิดคอยผ่านไปเวลาผ่านไป มันก็จะรู้เอง แต่หมายถึงต้องรู้ทฤษฎีก่อนนิดหนึ่งเอาวันนี้เท่านี้วันที่สองก็คือผมจะสอนเรื่อง ไล่อย่างเนี้ย เมื่อก่อนลุงไล่อยู่นะ
สเกล
แล้วหลังจากนั้นประมาณ6 เดือนลุงถึงรู้ว่ามันช่วยลุงมาก อย่างนี้นะ มาที่นี้ตรงไหนก็ได้ ดีดขึ้นดีดลงนะ เห็นว่าไล่อย่างเงี้ย พอไล่ไปทุกวันปุ๊บกล้ามเนื้อเนี่ย กล้ามเนื้อของนิ้วอ่ะมันจะทำให้เราเล่นอะไรชั้นนิ่ม แล้วมันจะคล่องสมมติเราโลก เรารู้สึกวันหลังสมมติวันหลังเราจะสอนอย่างนี้แล้วมันจะกำลังบอกสมมติเราทะเลาะกีตาร์ มึงเนี่ย มี G minor มันจะทำให้นิ้วแข็ง นิ้วให้นิ้วก้อยแข็งนิ้ว กล้ามเนื้อเนี่ยเวลาเราไล่ทุกวันไล่ทุกวันนะ ก่อนจะเล่นดนตรีให้ไล่ ซ้อมอ่ะ พอไล่ไปวันนี้เท่านี้พรุ่งนี้
เอาค่ะ
ไล่ลงมาอีก เนี่ยเราก็ลงไปทีละบรรทัดลงไป ไล่เงี้ยไล่มาทุกวัน มันจะทำให้นิ้วเราเนี่ย มีแรงแล้วมันทำให้เวลาเราจับอะไรอ่ะก็นิ่มนวล อะไรก็แล้วแต่มันจะทำให้นิ้วเนี่ยมันมีโครงสร้าง แล้วไปเห็นคนเล่นกีตาร์ไหมบางคนอ่ะเล่นอย่างเงี้ย มันทำให้เรารู้ว่าไอ้นี่มันไม่มี basic ไม่มีพื้นฐานถ้าคนเล่นดนตรีอ่ะเขาจะเล่น เห็นไหมนะลุงเล่นนะ เรื่องรูโซโล่ มันจะอยู่ในนี้หมด เนี่ยว่าผิดผมไล่สเกล G นะ มันไม่มีหนีไปแบบนี้ไม่ต้องไป เป็นไล่อะไรเงี้ยมันไม่ใช่ แต่เราทำให้เรารู้ว่าเขาเล่นกีตาร์ไม่เป็นหรือเขาเล่นดนตรีเป็นเขาเล่นเป็น นี่ เนี่ย หรือ ออกคำว่า octave รู้จักไหม
อืม
รู้จักไหมโอเคสอน octave ก็เข้าใจ octave ก็คือ ถ้าเราเห็นเปียโนไหม เปียโนเนี่ยมันวางเรียงมาหมดเลย คอร์ด C อ่ะมันมีตั้งหลาย 4-5 นะ คอร์ด C ต่ำๆเนี่ยเขาเรียก octave octave O C T A V E octave octave อ่ะฝรั่งเรียก octave ไล่มาอีกอันหนึ่งก็เหมือนกีตาร์เห็นไหม เนี่ยเราเรียกภาษาทุกคนดนตรีเรียก open positioning ก็คืออะไร ตำแหน่งว่างทั้งนั้นเลยปล่อยเห็นว่าสายเปล่า open เนี่ยแล้วพอมาถึงก่อนนี้ก็ octave octave บนเนี่ย นี่ก็ C เห็นไหมนี่เรียก octave เนี่ย แล้วก็นี่ octave แล้วนี่ก็ octave หนึ่งเนี่ยดูนะ เนี่ยนี่คือ octave หนึ่ง คอร์ด C เห็นไหมแล้วนี่คืออีก octave หนึ่ง ก็นี่คืออีก octave หนึ่งข้างล่างแต่ไล่ไม่ไหวแล้วกีตาร์ผมไม่กีตาร์ก่อนครับ กำลังมาบอกว่า octave ก็คือ แล้วแต่ตำแหน่งของที่มันเป็นเสียงสมมติว่านี่ออกเล่น C octave B เรามาเล่น C อีกอันหนึ่ง อยากเล่น octave ตอนนี้กำลังจะบอกว่าสมมติเราเล่นกีตาร์เบส เนื้อเนี่ยคีย์ G เอามาสมมติเราลงมาอีก octave อีก octave หนึ่งต้องม้วนลงนี่ไว้อีก octave หนึ่ง มันเล่นนะ นี่ octave หนึ่งนี่ octave หนึ่ง มีสาม octave ตัวเนี้ย ที่ลุงบอกว่าจะเห็นดีๆกำลังจะมีโอกาสถ้าหากว่า เหมือนหัดขี่จักรยานหรือทำอะไรทุกอย่างถ้า basic รู้อะ ใช่ป่ะมันก็จะเป็นได้อย่างเห็นไปไหนไปกับคุณแม่ก็ อยากช่วย อยากให้ ตกให้อยู่ในเส้นทางที่พอรู้ เดี๋ยวไปเจอเพราะเห็นไปเจอคนนั้นสอนทีคนนี้สอนทีเงี้ยเดี๋ยวคนดีกลายเป็น โม่ แล้วอ่ะอันเนี้ยแล้ววันหลังถ้าเล่นเป็นเรื่องลุงจะสอนสมมติเล่นคนเดียวเนี่ย สอนให้อีกอย่าง สอนเกาอ่ะ เวลาเกาเนี่ยเล่นเบสคือเราเล่นกีตาร์คนเดียวเราเล่นด้วยเบสด้วย แล้ว เบสก็คือ ดีๆดูนะเวลาเราเล่นเบสนี่เวลาเขาเล่นคอร์ดซี ตัวต่อไปที่เขาพักก็คือตัวห้า เนี่ย เราต้องรู้ตัวห้ามันคู่ห้า เราดูลุงเล่นนะ เห็นป่ะไปตีละ คอร์ดเดียวเนี่ย วันหลังถ้าเล่นได้ดีปุ๊บได้แต่ปุ๊บก็ตบด้วยตบเนี่ยคอร์ดซีเงี้ย ก็ไปที่ตัวโหมดมันนะโหมดก็คือซี เนี่ยเราเล่น อะไรเงี้ยเนี่ย G ก็ตัวที่ห้ามัน C ถ้าเป็น E ตัวที่ห้ามันคือตัว D คือเล่นอย่างนี้คือเล่นคนเดียวทั้งกีตาร์ทั้งเบส อันนี้เราก็ระหว่างเราว่างเราซ้อมเราก็พยายามเกา ไล่ขึ้น ไปเรื่อยๆอีกหน่อยก็ ลุงเล่นเพลงเนี่ย สายเพลงอะไรต้องไม่เพราะ นะ เห็นไหมเหมือนเล่นเบสด้วยเบสก็คือตัวห้าจำไว้เลยนะคอร์ดที่ลุงบอกว่า1 3 5โครงสร้างคอร์ดเวลาเราไปเล่นคอร์ดไหนสมมติเราเล่นคอร์ด C อยู่ ตัวห้ามันก็คือตัว G A minor ตัวห้ามันคือตัว A นะ เอามาต่อไป D ตัวห้ามันคือ A เนี่ยอย่างนี้เข้าใจอย่างที่บอกพี่พอรู้ใช่ไหมไม่รู้ต้องถามลุงนะ
อืม
ลุงสอนไม่นานแต่สอน แล้วเดี๋ยววันอันตรงนี้ถ้าคล่องแล้ววันหลังก็ ถ้าหากว่าช่วงอย่างเงี้ยเวลาอย่างเงี้ย2 ทุ่ม 3 ทุ่มเงี้ยมาเลยลุงว่างเพราะว่าลุงเพิ่งไปเดินกลับมาประมาณ2 ทุ่มครึ่งลุงกลับบ้านแล้ว แล้วก็เดี๋ยวพอเวลามันผ่านไป เราไปฝึกมันเรื่อยๆ ทำตามเบสิกนี้เพราะว่าคิดว่านี่มันพื้นฐานมากเลยอะ เพราะอาชีพลุงมันทำดนตรี อยู่กับคอมพิวเตอร์ อยู่กับเสียงอะ ไอ้ช่วงนี้มันถามมากเลยมันต้องสนใจและอย่างก็คือเวลาไปดู YouTube ดูอะไร ต้องพยายามฟังที่มันเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าลุงเห็นนะร้องเพลงมีอนาคตนะร้องเพลง เพียนครับ ตั้ง harmony เนี่ย เสียงมันต้องไม่สั่นนะ
อ๋อ harmonic
เห็นมันสั่นมากเลย ตั้งเป็นไหม อย่างเงี้ย
เคยเห็นอาจารย์เขาสอนหนูทำอะค่ะแต่หนูยังทำไม่ค่อยได้
ฮะ
มีคนมีอาจารย์
ไม่ได้ใช่ไหมได้ไหม
มีอาจารย์เคยสอนหนูทำแต่ว่าตอนนั้นหนูยังทำไม่ค่อยได้ค่ะ
ต้องให้คือต้องมีสมาธิแล้วให้ฟังแล้วเสียงมันอย่าสั่นนะ เนี่ย เห็นมันสั่นเห็นว่าต้องให้มันไม่สั่น นี่มันครับ ไม่สั่นเห็นไหม สั่นนิดนึงอันเนี้ยเงี้ย ต้องตรงกันนะถ้าสมมติว่าอย่างนี้ไม่ตรงสมมติไม่ตรงนะ ดูอย่างนี้ไม่ตรง เห็นว่า ต้องใช้หูฟัง มันเสียงมันจะสั่นเสียงมันชนกันไม่ตรงแล้วมันจะสั่น โอเค ก็สอนเยอะแล้วเดี๋ยวก็จำไม่ได้นอกจากจำไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ไปฝึก เอาเท่านี้แหละแล้วก็ ไว้ครั้งหน้าจะมา ตรวจสอบดูที่ลุงบอกไว้เรื่อง octave ตำแหน่ง opposition เนี้ย ร้องเพลงอะไรหน่อยเราแต่งเองก็ได้ ฉัน เนี่ยคือตัวห้าเวลาเราเล่นคนเดียวตัวห้าคือตัวที่พักคีย์ ตัวที่ห้าคือนี่เวลาเขาพูดง่ายเวลาคนเขาเล่นเบสอ่ะเขาเล่นเบสก็ขอซีกัน เนี่ย กำลังบอกว่าตัวที่ห้า เอาละตอนนี้รู้โครงสร้างคอร์ดวันนี้รู้ octave แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เอาให้มันขึ้นอย่างนี้นะหมายถึงว่าดีดขึ้นดีดลงนะ ดีดขึ้นดีดลง เอาทำให้ลุงดูนี่ยังไม่เห็นเล่นเลย ไหนดูเดี๋ยวลูกทำให้ลุงดูนี่สิ
เดี๋ยวนะ ทำยังไงนะคะ
อาจจะหมายถึงว่าเล่น ที่เราเล่นได้นะ
ไล่สเกลเหรอคะ ไล่สเกลหรือเปล่าคะ เล่นอะไรเล่นเพลง
ลอง นะ
เดี๋ยวจะบอกไม่
ลุงฟังเสียงได้ลุงฟังเสียงได้
ไล่ไล่ไล่สเกลยังไม่ได้ฝึกเลยค่ะ ยังไม่ได้ฝึกไล่สเกลค่ะ
เราการฝึกไล่สเกลใช่ไหม
ใช่
ได้ไหมฝึก เอาเล่นสเกลแบบไหน สเกลแบบไหนลองไล่ให้ลุงดูดิลุงจะดูนี่ว่าเล่นสเกลแบบไหนอยู่
เดี๋ยวแพ้ใจหนูเล่น